สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ก็ดาวสตูดิโอก็จะพาไป พามาดูครับผม ได้หญ้าครับผม ทำความสะอาดให้ร่องกล้วยสักหน่อยครับผมมาดูกันครับผม ดูเสียมครับผม ต้นกล้วยครับผม หญ้าครับผม โอ้ มากโอ้พี่น้องเห็น มองเห็นไหมครับผม มา เดี๋ยวผมขยับกล้องมาอีกหน่อยครับผม ได้เห็น ชัดหน่อยครับผม ทำความสะอาดอ่า เอา หญ้าออกจากโคนต้นกล้วยครับผม มาดูกันครับผม โอ้ยไอไอ ใส่ปุ๋ยหญ้าไปกินหมด โอ้มีหน่อละตัวเนี่ย ต้นกล้วย หน่อเล็กออกแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้าครับผมหญ้าครับผม อ่า เนี่ยตัดหญ้าไม่เข้า ครับผม โอ้รกจัด เอ้ย จัดครับผม ยากครับผม โอ้หน่อกล้วยผมออกสองหน่อพี่น้อง โอ้พี่น้อง ออกหน่อสองหน่อเลยพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าหน่อกล้วยครับผม เนี่ย ยังไม่ทันเลย เอากลับกล้องยังไม่ได้ ครับพี่น้อง ดูหน่อกล้วยผมครับผม ออกหน่อนี่ สองหน่อสองหน่อพี่น้อง ต่อมาก็ต้น มะเขือขนครับผม มีลูกด้วยครับผม โอ้ยุงพี่น้อง ดู ลูกเยอะเลยพี่น้อง ดูครับผม เห็นชัดไหมครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม ต้นเขา ใกล้จะออกลูกให้กินแล้วครับผม ปลูกเองกับมือครับผม ทำความสะอาดให้ เขาหน่อย โอ้เหนื่อยพี่น้องผมก็ไม่ค่อยทำอะไรดิ โอ้ นี่ครับสวนผักบุ้งผม อันนี้คือสวน ผักบุ้งเขามีตะไคร้ มีใบมะขาม จะมีเอาไว้ใส่ต้มไก่ครับผม อันนี้ ด้านนี้ก็มีข่า ข่าก็ พี่น้อง ออกหน่ออีกแล้วพี่น้องมาดูดู ผม เห็นชัดไหมครับผมโอ้ย หน้ากล้องผม เห็นชัดไหมครับพี่น้อง นี่ข่า ออกหน่อ ครับผมสองหน่อ ยังไม่กล้ากินมันกลัวมันตาย รอให้มันเอ็ด ใหญ่กว่านี้สักหน่อยก่อนครับผม โอ้ยหอบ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  หอบแหกๆเลยครับผม บรรยากาศช่วง ตอนเย็นครับผม ก่อนเลิกงาน ครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ครับ ทีนี้ก็ ทำใหม่ความสะอาดตรงนั้นแล้วก็ทีนี้ก็ ล้างมือพี่น้องทีนี้ โอ้ย มือผม พี่น้อง ครับขอบคุณมากนะครับขออนุญาตลง ไลค์นะครับผม ครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ